ปาหนัน ชัญญา รัตนธาดาค่ะ เป็นผู้ก่อตั้ง Young Pride Club กลุ่มเยาวชนเพื่อความเท่าเทียมทางเพศค่ะ อยากเป็นนายกรัฐมนตรีกระเทยคนแรก เป็น transgender women ค่ะ ถ้าเป็นภาษาง่ายๆก็คือกระเทยแต่งหญิงนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราปฏิเสธวิถีชีวิตแบบผู้ชายมาตั้งแต่เด็ก เราอยากเป็นผู้หญิงค่ะ ก็เลยเลือกที่จะไว้ผมแล้วก็แต่งเป็นผู้หญิง เราก็ค่อยๆแสดงออกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เอาจริงๆ เราจะสนิทกับคุณยายมากๆ ก่อนที่แกจะเสียไป ยายจะชอบพาไปเดินตลาด เราเป็นคนขอซื้อลิปสติกที่ตลาดนัดเนี้ยค่ะ แล้วก็เอามาสะสมเอามาทาอะไรอย่างเงี้ย
ประถมนี่ลายเริ่มออกแล้ว เพราะคุณยาย วันเสาร์อาทิตย์เขาก็กระซิบข้างหูกันไปซื้อลิปสติก
แม่ก็เล่าให้ฟังอะค่ะว่าในกระเป๋าอันนั้นน่ะ ลูกอะมีลิปสติกประมาณ ยี่สิบ แท่งเป็นของตัวเอง เหมือนพฤติกรรมเราอะมันค่อยๆฉายค่อยๆแสดงอยู่แล้ว ประกอบกับเราเป็นลูกคนเดียวด้วย ครอบครัวก็เลยค่อนข้างที่จะ spoil
คนนี้เขาก็เป็นเจ้าหญิง เขาจะทำอะไรจะมีคนทำให้เขาหมด
คือครอบครัวของปานันเนี่ย เราจะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเล็ก สมาชิกอยู่ในบ้านมีแค่สี่สี่คน ก็คือมีเรา มีคุณแม่ มีคุณป้า แล้วก็มีคุณตา
คุณป้านี่ก็จะชอบเปิดอ่าหนังสือประเภทอ่า เครื่องสำอางให้เขาดูอ่าลอรีโออะไรบ้างอะไรพวกนี้ค่ะ
จนวันหนึ่งตัดสินใจบอกว่าแม่นี่ไม่ได้เป็นผู้ชายนะอะไรเงี้ย แม่เขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แล้วเขาก็ support ตลอด เขาซื้อเครื่องสำอางให้
เราจะให้เขาหมด แม้แต่เครื่องแต่งกายผู้หญิง ไม่ทำให้ใครหมด แม่ก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะคะว่าลูกแม่เป็นอย่างนี้จนเจอเพื่อนของแม่ที่อยู่โรงเรียนมัธยมมาเขาบอกว่า แม่พี่มดเดี๋ยวนี้ลูกชายเอาใหญ่แล้วนะ ปรากฏว่าเขามีแต่เพื่อนผู้หญิง
เขาก็จะค่อยๆเห็นอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
พี่ปาหนันเป็นคนเฮฮาค่ะ แล้วก็เป็นคนง่ายๆ ใครบอกให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
ที่เริ่มเริ่มมาสนิทก็ สักปีสองเนี่ยครับ ผ่านการทำงานที่เกี่ยวกับ งานกลุ่มในห้องอะไรนะครับ เพราะว่าเรียน major เดียวกัน
ชอบอะไรในตัวคุณปาหนันก็เป็นคนที่มี passion สูง มีความตั้งใจในการทำอะไร แล้วก็มีเป้าหมายที่ แม่นยำนะคะ
สิ่งที่ชอบที่สุดของพี่ปาหนันคือเวลาพี่เขาพูดเรื่องประเด็นทางการเมืองเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพี่เขาจะมีข้อมูลแน่นมากเนี่ยค่ะจากชุดข้อมูลนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าประมาณว่าจะไม่มีใครเถียงชนะเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่มีอุดมการณ์อะค่ะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความคิดตัวเองค่ะมันเป็นอะไรที่เปล่งประกายมากในตัวเขา
ชีวิตของเราเนี่ยเคลื่อนได้ด้วยตัวเองส่วนหนึ่ง เพื่อนครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่ง เหมือนว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราสำเร็จเนี่ยเราค่อนข้างจะ believe ในแบบในตัวเองมากๆ แล้วถามว่าเพื่อนเป็นแรงขับไหม ใช่เขาเป็นแรง support ของเราทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆในการ ในการมีเพื่อนที่เข้าใจในตัวตนของเราเนาะ
ปาหนันเป็นหนึ่งคนที่กล้าบอกว่าตัวเองอยากจะเป็นสิ่งนี้ต้องการจะเป็นสิ่งนี้แล้วแม้ว่าคนหลายๆคนอาจจะมองว่ายูทำไม่ได้แต่เขาก็ยืนหยัดว่าฉันต้องการทำสิ่งนี้อะค่ะ
คณะที่หนูเรียนอยู่อ่ะมีเพศที่หลากหลายมาก แอล จี บี ที คิว พลัส ครบเลย แล้วก็หนูมองมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ก็นี่คือเพื่อนเราที่เป็นเพศนี้ เราก็เป็นเพื่อนเขาแต่เราเป็นเพศหญิงอะไรเงี้ยเขาเป็นเพื่อนเราแต่เขาเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรแค่เนี้ยเองอะค่ะ
การใช้ชีวิตกับเพื่อนที่ เพศสภาพต่างกันเนี่ยมันไม่ยากหรอก เพียงแค่ว่าเราจะเราจะมีวิธีการสื่อสารกับเขายังไงให้แบบเขาสามารถ connect กับเราได้ สามารถปฏิสัมพันธ์กับเราได้อย่างดีมากกว่า ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป เราเลือกคบคนที่สามารถ ให้พื้นที่ปลอดภัยกับเราได้จริงๆ แล้วก็เพื่อนก็เป็นแรงขับอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา ทำให้เรามีเข้มแข็ง ก็ยังดีที่มีคุณแม่ มีคุณป้าที่คอยสนับสนุนเราอยู่ เพราะว่าเขารู้ว่าเราอยากเป็นอะไร เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น พลังตรงนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราไปแสดงออกที่ไหน ไปเรียนพิเศษไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แม่ก็แบบไม่เคยว่าแม่ support ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ เป็น พลังที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวหนู ตั้งแต่ ตอนเด็กจนถึงจนตอนนี้เลย ปัจจุบันในสิ่งที่หนูทำก็ทำ Young Pride Club เราก็จะเริ่มทำเป็นเสวนาการจัดแบบ Gender Talk ก็จะมีคนมามาระบายหรือว่ามาขอคำปรึกษา เกี่ยวกับเพศสภาวะของตัวเองที่ รู้สึกอึดอัดในทางเพศเหมือนกัน แต่ละคนก็ถูกเผชิญมิติกดทับมาแตกต่างกันอยู่แล้ว และหนูก็ค่อนข้างจะเชื่อนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมไหนอย่างเช่น ที่บ้านที่โรงเรียนหรือว่าที่ใดๆก็แล้วแต่อะค่ะ มันไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว การที่คุณผ่านทุกอย่างมาได้อะอันนั้นอะคือคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่เคารพกับตัวเอง รู้จักตัวเองอะพวกคุณสุดยอดมากๆ แล้วก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย คนคนหนึ่งอะเขาไม่สามารถจะฝืนกับตัวเองได้หรอกว่าเขาอะจะต้องมาเป็นเพศกระแสหลักให้กับพวกคุณ คุณต้องให้พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาค่ะ ให้เขาได้เคารพตัวตนของเขาและก็ภาคภูมิใจในตัวเอง